ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ใครเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือวัดมหาชัยของจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ก็เคยแต่ผ่านไม่เคยเข้ามาดูเพิ่งจะรู้ว่าความเป็นมา ของวัดนี้ตั้งแต่ก่อนสมัยพระวรพ่อตาคือก่อนสร้างเมืองหนองบัวลำภู ก็ประมาณนั้นครับ เจดีย์สาวช้างเผือกผมก็ไม่รู้จักที่ไปที่มาเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะอ่าน ประวัติครับ ว่าความเป็นมาของวัดนี้ก็คือสร้างเมื่อปี2026 1900 ก็คือกรุงศรีอยุธยาสร้าง 2026 ก็คือนั่นแหละครับสมัยพระเจ้าชัยเชษฐา ขยายอาณาเขตมาถึงนี่น่าจะอยู่ในช่วงนั้นครับวัดนี้ ตั้งอยู่บ้านห้วยเชียงหมู่ 3 ตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูมีชื่อเดิมเช่นวัดมหาธาตุไตรภูมิในสมัยจำปานครกาบแก้วบัวบานต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดมหาชัยมีพระอาจารย์ แสง ธรรมธีโลเจ้าวาดรูปแรก ได้พระราชทานวิสุงสีมาเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2404 อันนี้คือสมัยใหม่แล้วครับ สถูปบรรจุอัฐิของพระเจ้าจำปาง เจ้าปางคำเจ้าโปงคำและเจ้าแท่นคำครับ อดีตเจ้าเมืองกับแก้วบัวบานปัจจุบันเหลือแต่เนินอันที่เห็นเนินดินข้างโน้นครับเดี๋ยวผมจะพาอ้อมไปดู พระปางวัดมหาชัยเป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรสร้างด้วยทองสำ เหลียงดอกบัวมีอักขระจารึก ปรากฏที่ฐานบอกชื่อผู้สร้างและวันเดือนปีที่สร้างไว้อ่านได้ใจความว่าสังกาศได้185ตัว ปีกาเมษเดือนยี่แรม15ค่ำ วันหกแม่อวนพ่ออวนสามีผัวเมียผู้มีจิตศรัทธาสร้างไว้ในพุทธศาสนาจากสำนวนภาษาจารึก เป็นสำนวนภาษาไทยล้านนา เพราะใช้หลักการนับปีศกตามแบบอย่างจีนและจุล ศักราชอย่างไทยเมื่อคำนวณเปรียบเทียบ ปรากฏว่าพระบางสร้างเมื่อปีพ.ศ. 1366 ครับ 1366 นั่น มันก่อนสมัยกรุงสุโขทัยด้วยครับ โอ้ย ตั้งแต่สมัยพระธาราวดีเลยเหรอ 1366 พี่น้อง คณะลูกหลานเชื้อสายพระวอพระตาเป็นผู้อัญเชิญพระบางมาประดิษฐานที่หนองบัวลำภูครับ เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพระวอที่ พระตาผู้เป็นพระบุรุษที่เคยสร้างเมือง คือ เมืองหนองบัวลำภูนี่เป็นพระวอพระตาเป็นผู้สร้างเมืองครับ มีเกี่ยวพัน กับจังหวัดอุบลมากพอสมควรครับ ก็คือการแตกทัพหนีทัพของลูกหลานพระวอพระตาไปสร้างเมืองอุบลณตอนนั้น นี่ครับ ผมถ้าไม่อ่านประวัติผมก็ไม่รู้ว่า ขนาดนั้นคือมันเหมือนกับก่อนสุโขทัยเลย แต่พระปรางนี้ ก็สมัยอยุธยาครับประมาณนั้น อันนี้ ศาลเขาจะ 116 ปีครับ เดี๋ยวผมยังคาใจประวัติ การสร้างวัดเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีนึง เจ้าปู่พระบาง ก็เหลือแต่ร่องรอยประมาณนี้ หักพังลงมาตามกาลเวลานี่คือวัดมหาชัย จังหวัดหนองบัวลำภูครับ โอ้เป็นวัดที่เก่าแก่มากถ้าไม่บอก ไม่รู้ประวัติความเป็นมาก็น่าจะใช่เพราะว่ามีหนองน้ำเก่า ธรรมชาติอยู่หนองใหญ่มาก